มายกล้อเรียงครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนคนนี้ยกล้อเรียงแบบให้ได้แผลแบบแฮมเมอร์ลีแฮมเมอร์ไฟเหมือนตอนที่อยู่ตรงนั้นเลยครับ ตอนนี้อยู่ข้างล่างครับ
สองพี่น้องอันอัน ดุนเนื้อ บุ ดุนเนื้อ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใคร
มาเลยครับ เร็วเร็วบึน
อยู่ไหนดี
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that old.
ส่วนชาเชียวว่าไงครับ
พร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปดูเลยครับ
เริ่มเลย ไม่ชาเชียว
โอ้
ขอเสียงตบมือด้วย
บูด
รักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียง